หลายคนเคยสงสัยนะครับว่าเรียนช่างยนต์เรียนยังไง เรียนแบบไหน เรียนเกี่ยวกับอะไร เรียนจบแล้วไปประกอบอาชีพอะไร สำหรับวันนี้ครูแม็กกาลาดมีคำตอบครับ สำหรับรายละเอียดของสาขาวิชาช่างยนต์นะครับ ช่างยนต์คือสาขาที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมบำรุงรักษารถยนต์ รถจักรยานยนต์ เครื่องยนต์ต่างๆที่นิยมใช้ในการเกษตร และอื่นๆ สาขาวิชาช่างยนต์ มีการจัดการเรียนการสอนเน้นการฝึกทักษะประสบการณ์ และการทดลองสิ่งใหม่ๆ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้สาขาช่างยนต์ เช่น ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเครื่องยนต์ต่างๆ การใช้อุปกรณ์ในงานช่าง วัสดุเชื้อเพลิง การถอดประกอบเครื่องยนต์ การคำนวณต่างๆ ที่จำเป็นต่องานช่าง วิชากลศาสตร์ วิชาเทคโนโลยีสมัยใหม่ เป็นต้น การเรียนสาขาวิชาช่างยนต์ เป็นสาขาวิชาที่เน้นการฝึกปฏิบัติกับทฤษฎีควบคู่กัน และมีการปรับเปลี่ยนเทคนิคการสอน และฝึกปฏิบัติตามเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้สอดคล้องกับการพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ คุณสมบัติของการศึกษาสาขาวิชาช่างยนต์ เป็นผู้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นผู้ชอบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบปฏิบัติ เป็นผู้สนใจงานช่างยนต์มี และสนใจเครื่องยนต์ต่างๆ เป็นผู้มีความละเอียดรอบคอบ เป็นผู้มีวินัยในการทำงาน ชื่นชอบเทคโนโลยี มีความสามารถขั้นพื้นฐานด้านคณิตศาสตร์ มีความสามารถพื้นฐานด้านภาษาอังกฤษ และอื่นๆ แนวทางการศึกษาระดับสูงสำหรับสาขาวิชาช่างยนต์ ปวช สาขา ช่างยนต์ ปวส สาขาช่างยนต์เทคนิคยานยนต์ เทคนิคเครื่องกลอุตสาหกรรม ระดับปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมยานยนต์ กลเกษตร ครุศาสตร์ เกี่ยวกับการสอนสายอาชีพ และสายอื่นๆ ที่เปิดโอกาสให้ผู้สนใจทั่วไปสมัครเรียน ปริญญาโท และปริญญาเอก ลักษณะของงานที่เกี่ยวข้องกับอาชีพ หนึ่ง ซ่อมบำรุงรักษารถยนต์ รถจักรยานยนต์ สอง เปลี่ยนอุปกรณ์ภายในรถ หรือเครื่องยนต์ สาม เคาะพ่นสี สี่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่างๆ ห้า เช็คระบบวงจรรถ หก ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ เจ็ด แก้ไขปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์ และอื่นๆอีกมากมายครับ แนวทางการประกอบอาชีพ หนึ่ง ช่างยนต์ สอง พนักงานทั่วไป สาม พนักงานซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ของภาครัฐและภาคเอกชน สี่ พนักงานขนส่งสินค้า ห้า นายช่างศูนย์บริการ หก เจ้าของกิจการคาร์แคร์ เจ็ด เจ้าของกิจการอู่รถ แปด เจ้าของกิจการเต็นท์รถ เก้า เจ้าของกิจการจำหน่ายอะไหล่รถ และอื่นๆอีกมากมายครับ แหล่งข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับสาขาวิชาช่างยนต์นะครับ ก็จะเป็นวิทยาลัยเทคนิคประจำจังหวัด ศูนย์การศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน มหาวิทยาลัย แล้วก็ห้องสมุดชุมชนอินเทอร์เน็ต แล้วก็ตามอู่รถยนต์ที่เราสนใจมากมายครับ ข้อคิดเห็นเพิ่มเติมจากข้อเห็นเพิ่มเติมนะครับสำหรับการเลือกเรียนสาขาวิชาช่างยนต์ ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการเลือกในการประกอบอาชีพ เพราะทุกวันนี้รถยนต์และรถจักรยานยนต์ในประเทศไทยเพิ่มขึ้นทุกวัน อัตราการใช้บริการซ่อมและเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆ ย่อมสูงตามไปด้วย ผู้จบสาขาช่างยนต์จึงมีโอกาสสร้างรายได้จากการขยายตัวและการใช้รถส่วนบุคคลทั่วไปได้ และมีโอกาสประกอบกิจการได้สูง การเลือกเรียนสาขาวิชาใดก็ตาม ควรเลือกตามความสนใจของผู้สมัครเรียน ไม่ควรเลือกตามเพื่อนหรือเลือกตามกระแส ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมมากๆ แล้วจึงตัดสินใจเรียน ครับสวัสดีสำหรับครูแม็กกะลาดในวันนี้ครับ ก็ขอแนะนำในสายอาชีพ เกี่ยวกับสาขาช่างยนต์ไว้ด้วยนะครับ เผื่อน้องๆหรือนักเรียนนักศึกษาคนใดสนใจ ก็สามารถสมัครเรียนต่อในวิทยาลัยใกล้บ้านของท่านได้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้พบกับครูแม็กกาลาดอีกแล้วครับ